สวัสดีครับวันนี้ครับก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ The Wallet Channel นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำคลิปสอนนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมว่าจะสอน การเสกสมบัติแต่ตอนนี้นะครับ ทาง cookie run ได้ประกาศออกมาแล้วว่า จะซื้อขาย สมบัตินะครับ ก็เลยไม่สามารถ สอนได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมา กล่าวนะครับว่า สำหรับคนที่ ไม่มีหัวใจหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ไม่มีหัวใจ วันนี้ผมก็ ว่างๆเนาะผมก็มา บอก นะครับ ว่าใครที่ ยังไม่มีโค้ดปั๊มหัวใจหรือปั๊มไม่เป็นเนี่ย ผมจะนะครับ ผมจะหาโค้ดปั๊มหัวใจให้ฟรี นะครับถ้าเกิดพี่พี่เพื่อนๆคนใดนะครับที่ อยากได้อยากสนใจก็ทักผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาให้นะครับ เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ วันปกติ ถ้าผมว่างผมก็จะหาให้นะครับ ผมจะปั๊มให้นะครับ ทุกๆวันนะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาได้ครับ ผมแจกฟรีนะครับ ผมหาให้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะครับ และคลิปต่อไปผมก็จะมาสอนปลดล็อก cookie run สำหรับคนไหนที่ ยังไม่รู้นะครับว่าทำยังไง แล้วก็จะมาปลดสอนปลดล็อกด่านน้ำแข็งนะครับ episode special สองนะครับผม จะมาปลดล็อก skill นะครับ จะมาสอน วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอลา ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ